สวัสดีค่ะ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม เจอคำถามนี้ถึงกับอดด่าไม่ได้ ทำกรรชัยลั่นเลย แน่นอนค่ะ ว่าหลายคนรู้จักอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ซึ่งวันนี้ สี่ ตุลาคม หกเจ็ด อาจารย์เบียร์มาเป็นแขกรับเชิญรายการโหนกระแส มีบางช่วงบางตอนอาจารย์เบียร์ได้ตอบคำถามชาวเน็ตกลางรายการโหนกระแส เมื่อคนดูสงสัยว่า มีคนบอกว่าอาจารย์บรรลุธรรม แต่อาจารย์จะดัดฟันทำไม งานนี้อาจารย์บอกว่าจัดฟันอยู่แล้ว อาจารย์จัดฟันก่อนปฏิบัติธรรมอีก ถามว่าอาจารย์อยากบอกอะไรเขาไหม สาระแน สอนอยู่ว่าอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้าน เรื่องยุ่งชาวบ้านเนี่ยเก่งกันจริง จะตีเอากระโถนเนี่ยตีปาก มันชอบสาระแนเรื่องชาวบ้าน ไม่สาระแนเรื่องตัวเอง เนี่ยปัญหาวุ่นวายอ่ะ งานนี้ทำเอากรรชัยและนับอดหัวเราะไม่ได้เลยทีเดียว ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ